เพื่อนมาขอเช่าห้องราคาถูกเป็นพิเศษเอ้าทำไมเราให้ <laughs> เพื่อนกันเลยทำไมเพื่อนกันไม่ช่วยกันผมนี่ผมพูดตรงๆเนี่ย
เออ อืม
เวลาเพื่อนกันเฮ้ยเพื่อนกันปุ๊บเอ้าเปิดแล้วเอ้ยมีส่วนลดไหมเอ้ยมีฟรีไหม
ต้องกินฟรีต้องอย่างนี้เนาะเออ
ทำไมเวลาเพื่อนทำธุรกิจแล้วไม่บอกเอ้า
ไม่มาช่วยอุดหนุนเนาะ
ยังไงเดี๋ยวไปอุดหนุน นะอ่ะไม่เป็นไร
อืมอืม
นะเพื่อนมาขอเช่าห้องครับราคาถูกเป็นพิเศษ 5,000 บาทต่อเดือน ไม่มีมัดจำ
อืม
อยู่ก่อนจ่าย
อืม
แล้วปัจจุบันเนี่ยค้างค่าเช่ามา8 เดือนทำไมรู้ตัวช้า
แม่ แม่
3 เดือนเราต้องเคลียร์แล้วนะพี่นะ
ถูก
3 เดือนนี่คือ
มันผิดปกต
โอ้ยิ บางคนที่2 เดือนนี่เขาก็ไม่อยากคุยด้วยแล้ว
นี่ค้างอยู่ 80,000
8 เดือนก็ 40,000 ค้างอยู่
เอ้ย8 8 5 40,000
40,000ค่าไฟฟ้าอีกต่างหากแล้วย้ายของหนีหายไปเลยก๊อกน้ำก็ชำรุด
โอ้โห อืม
มีรอยเปื้อนฝังลึกหลายจุดติดต่อก็ไม่ได้ ไม่อ่านไลน์โอ้เขาไม่อ่านแล้วนะครับโทรไปเขาก็บล็อกเบอร์เรา
อืม
นะเราแจ้งความได้ไหมคะ ต้องแจ้งแบบไหนแล้วต้องแจ้งถ้าจะแจ้งต้องทำอย่างไรนะครับ
คือไอ้เรื่องนี้มันเป็นคลาสสิกพี่
ครับ
ไอ้เรื่องกรณีนี้ถ้าเกิดดูเนี่ยมันเป็นเจตนาของผู้เช่าที่มีเจตนาทุจริตตั้งแต่ day one
ครับ
คือตั้งใจว่ากูก็ไม่จ่ายมึงเลย
กะเล่นเราแน่ๆ
กะเล่นแบบนี้เนี่ยผู้เช่าเนี่ยผมบอกผ่านนี้ไปเลยนะว่ามีความผิดฐานฉ้อโกง
<laughs> โอ้ย ครับ
แต่ต้องแจ้งความภายใน3 เดือนนับจากวันที่คุณรู้ว่ามันค้ามันโกงคุณ
เอา
มันเป็นคดียอมความได้คดีฉ้อโกงเนี่ยมันที่พูดแล้วพูดอีกอ่ะอย่าตกม้าตายอย่านั่งทับที่อยู่นานๆ
ครับ ไปเป็นว่าเฮ้ย
ผมกลัวมันจะขาดอายุความไปแจ้งความมันดิ
เพราะมัน
จริงๆ
8 เดือน นะฮะ
คืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มมันค้าง8 เดือนแล้วเรามารู้ในเดือนที่8ครึ่ง หรือเดือนที่9ไอ้นับจากเดือนที่9เรานับไปอีก3 เดือน
ครับ
นึกออกไหมครับเรา หมายถึงว่าเขาค้างอยู่8 เดือนเรามารู้เอาวันที่วันเดือนที่9เราก็ต้องมีเวลาจากเดือนที่9ไปอีก3 เดือน
ที่จะฟ้องอะไรกัน
ที่จะไปแจ้งความ กรณีนี้ไปแจ้งได้ครับไปแจ้งที่ตำรวจสน.ตามโรงพักที่บ้านมันอยู่อะครับที่บ้านตั้งอยู่
ครับ หน้า บ้านเช่าที่ตั้งอยู่นะครับเอาซะหน่อย
ครับ แม่คนแบบนี้ต้องจัดสักดอกพี่หนุ่ม
ครับผม